ในคลิปนี้นะครับผมเราจะทำการไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าดาบขนาดใหญ่ลึกลับนะครับซึ่งข้างในนะครับผมจะมีส่วนผสมของการทำดาบดาวตกอยู่นะครับดาบดาวตกนั้นจะโหดแค่ไหนนะครับผมทุกคนไปดูได้เลยนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งได้ด้วยนะจ๊ะไปดูกันเลยเอาละเบนในวันนี้นะเราจะทำการเล่น Minecraft กันนะเบนนะพี่ไอเอาละ Minecraft ในวันนี้คือแบบชิวๆพี่โอ้เราเจออะไรนั่นน่ะ
ครับ ทำอะไรได้วะ อะไรวะ
ดาบมันอยู่ดีๆเราถึงเจอดาบเนี่ยพี่มันเหมือนอารมณ์แบบดาบใหญ่อะ
ดาบวะ
เอ็กคาลิเบอร์
ดาบแห่ง ดาบแห่งเทพอะดาบแห่งเทพอะ
แล้วคือมันเป็นดาบแบบเป็นนั่นด้วยนะทุกคนรู้อารมณ์แบบเป็น netherite อะ
ดาบที่แบบว่าเทพ Minecraft พกวางไว้ให้
เดี๋ยวกูลองลงไปก่อนแล้วกันนะไอ้เบนมึงไอ้เบนพี่ไอ้รอตรงนี้นะเดี๋ยวผมลงไปก่อน
เออ โอเคโชคดี
อะไรพี่
โชคดี
โอเคไปโอเคตกมาข้างล่างโอ้ของโคตรดี
เฮ้ย
อะไรวะพี่อะไรขึ้นมา
เฮ้ยแต่มันขึ้นไปข้างบนไม่ได้เพิ่งลงมานะมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้อะใครก็ได้ไปตั
อ้าว
เอ็มพี่
ดไม้มาทำบันไดให้หน่อยดิตอนนี้มันรู้สึกว่าผมขาดบันไดมากทุกคนผมต้องหาบันไดจากคนอื่น
ได้ ไปตัดบันไดตัดบันไดดูเฮียไม้กูอยู่ไหนวะเนี่ยเออนี่ไงไม้กูรู้แล้ว
อยู่ดีๆขาดบันไดเฉยเลยทุกคน
เสียสละหน่อยนะเพื่อน
อะไรอะ
เป็นวีซี
เท่ ผมว่าผมน่าจะมีวิธีการต่อบันได
เสียสละหน่อยนะเพื่อน
โอเคพี่เร็วๆผมติดอยู่ข้างล่างพี่ไอ้เบนโอเค
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบนกูมีวิธีอยู่วิธีของแบบเซียน
รีบอยู่
pro player Minecraft เขาทำกันคือถ้าเกิดไม่เซียนเขาทำกันไม่ได้ทุกคนนะ
อ่ะ เอ้ยวะ
เออ
น้อยคนที่จะทำได้นะครับแต่มีแต่คนเก่งที่จะทำได้เนี่ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเบนโอเคครับตอนนี้เรามีชุดเกราะ
แล้วข้างหน้ามีอะไรอะ
netherite เต็มยศเลย
เยี่ยม
แล้วก็มี end crystal กับ netherite sword รู้สึกเขาน่าจะให้เอามารวมกันด้วยเบนลองดูดิ
ฮะ
เราจะมาทำอะไร
ลองโยนสิ ว้าว
อุ้ย อุ้ยดีกูไม่ตาย
ช่วยด้วยโอ้
ไอคนมีชุด Netherite ไปแล
เฮ้ยมันก้ระเด็นกูไกลมากเลยพี่วันที่พี่หาหน่อยมันมีอะไรข้างในอะพี่
วไอ้เหี้ย ไปเอากางเกงมาด้วยเอากางเกงมาด้วย
ไอ้เบนมันมีอะไรอะเฮ้ย
มันแค่ระเบิดเว้ย
มันถือดาบอะไรอะเบน
มึงดูอ่ะมันปักอยู่ในดินอ่ะ
เฮ้ย
โยนให้กูหน่อยสิขอลองดูขอ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ทำอะไรอะ
กดคิว
อะไรวะ
ผมกดคิวกดโยนอ่ะ
ไหนลองโยนสิ
โยนไม่ได้โยนไม่ได้
โยนไม่ได้ด้วยแสดงว่าเขามอบให้กับมึงเว้ย
โยนไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว แปลว่าดาบนี่เป็นดาบมึงแล้วเบนเอาล่ะวิธีการใช้งานดาบไหนลองใช้งานสิ
เออ มันคือ Excalibur เว้ยมันต้องเลือกผู้ใช้งานมันเองเว้ย
คิว
ลองกดคลิกขวาลองกดคลิกขวาที่
อุ้ย
monster แล้วมันจะทำอะไรได้อะเหมือนว่ามันจะเสก
มัน ตื่นเหรอ
ลองแกะนี่ดูมึงโอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ก็คือว่ามันเหมือนว่าอารมณ์แบบเสกดาวตกมาเพื่อฆ่า monster ไว้ที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
เท่โคตรเท่
เชี่ย
เอาอ๋อแหลก
นี่
อะไร
ลองใช้กับพวกนี้ลองใช้กับพวกนี้ดิ
นะ
ไอ้เบนเดินไม่ไปแล้วบอล
ไปแล้วแหลกไอ้เบนลองใช้กับหมาพวกนี้ดิ
อย่า
โอ้
อุ้ย มันสแกนก่อนด้วยนะสแกนกรรมก่อน
โห มันลงแบบสแกนอะไอ้เบนลองเอาใส่กล่องได้ไหมกูอยากลองใช้อะมีกล่องไหมแถวเนี้ยหากล่องหน่อย
โอ้คงตามไม่ได้พอแม่งเลย
กล่องเหรอ กู ว่าอยู่ในบ้าน NPC เนี่ยแหละสักหลังหนึ่งโอ้ยเหี้ย
นี่ ได้ไม้ ABC ได้ไม้
โอเคได้ไม้แล้วได้ไม้แล้ว <laughs> ได้ไม้แล้วการเสียสละของพวกเจ้านะ
ABC มาแล้ว จะมาจะบ้ามาแล้วเบน โว้ ทำให้ข้าได้กล่องแล้วเอาละไอ้เบนเอาดาบมาใส่ในกล่องนี้สินี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้นี่วางแล้ว
เออ
โอเคผมได้แล้วแล้วดาบมาแล้วพี่
นะ
เออ
เฮ้ยผมจะลองใช้ดาบดูนะฮะมันกดอะไรถึงมันตีอ่ะ
ผมกดคิวอ่ะกดโยนอ่ะ
ก็แล้วกดอะไรต่อหุ้ย
อุ้ยนี่ไงมันระเบิดเลยไงไม่ต้องกดอะไร
เฮ้ย
คือเราแบบแค่กด
เลย
Q ทุกคนก็คือมันจะระเบิดพวกนี้เลยเว้ยโอ้
เบนทง editor
ถึงเวลาไปฆ่ามังกรกันแล้วว่ะ
ต้อง editor ว่าต้อง editor ของ
ไปถึงเวลาฆ่ามังกรแล้วเบนไปตอนนี้นะครับเราไปฆ่ามังกรกันนะฮะทุกคน
เฮ้ยเอา ไอ้มอมมึงแค่กด Q อะนะอุ้ย
ลองใช้กับไอเทมได้ไหมใช้กับไอเทมไม่ได้รู้สึกมันใช้กับ entity ทุกตัวยกเว้นไอเทมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยโอเค
ใช้กับคนไม่ได้วะ
เดี๋ยวเตรียมตัดไม้นะตัดไม้วิธีการตัดไม้ยังไงก็
โอเคได้ไม้แล้ว
ได้ไม้แล้วเยี่ยม
เนี่ยทางซ้ายเพียบเลย
ว้าวโอเคครับทุกคนทำไมรู้สึกผมเด็กเอ้ยไก่ของงั้นเอาไม้มาโอ เคเบนกับไม้
มาแล้วพี่
ว้าว
เก็บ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 
ไปเดี๋ยวเราสลับกันใช้เดี๋ยวสลับกันใช้เอาหมูไปใกล้หมูใกล้ต้นไม้หมูใกล้ต้นไม้ระเบิด
เรา ตาม เออระเบิดระเบิ
โอ้ ย ไม่ไอ้เบนตายไปแล้วพี่
ด ไอ้เหี้ยเบนตัวเตะ
โอ้ไม่นะเราฆ่าไอ้เบน
เบน มาเร็วมาเร็วเอาของไป
มาแล้วเบน
เร็ว
ถึงเวลาไปกันต่อแล้วเบนไม่มีเวลาตลกแล้ว
ไม้หายไปเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
บึ้ม
ไม่เป็นไรไม้อยู่กูนิดนึงโอเคทุกคนตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเรา
มีอยู่เพียบเลย
อันตรายวะอันตรายวะ
เมื่อกี้แกะเมื่อกี้แกะที่เราฆ่าไม่ได้ไอ้นั่นเหรอขนแกะ
นอนแก่
มันมีขนแค่ขนแกะมานิดนึงพี่โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจากที่ผมคิดนะครับคือเราควรที่จะไปนรกไหม
ได้เลย
แบบไปฆ่าไปเพื่อจะไปฆ่ามังกรทุกคนเราไปเตรียมไปนรกก่อนดีกว่าฮะ
เอาขนแกะขนแกะขนแกะ
หาอุปกรณ์ก่อนเราต้องไปนรกกันแล้วไอ้เบนเดี๋ยวไปตามเดี๋ยวเบนไปตามหา
พร้อมแล้ว
flint หน่อยดิเบนโอเคมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราต้องทำการจัดการเรื่องหินก่อนแล้วกันเนาะนี่โอ้โห
เฮ้ย
คนจริงจัดอะน้องๆ
เฮ้ย อันนี้คือทำเพื่ออะไรอะ
นี่ไงเราจะไปนรกกัน
เนี่ยเด้อ
อ๋อเป็นนรกใช่ไหมโอเค
อืม
โอเคแล้วก็ตักลาดตรงนี้เนาะเบนเนาะ
ใช่พี่
อ๋อ ไอ้ที่
ใช่พอมึงอะ
เออ
ที่ทำไมรอบ
กูว่าไม่ใช่แล้ว
นี้มันพลาดวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดนิดหน่อยทุกคน
พลาดอะพลาดอะ
พลาดเป็นบทเรียนนี่ที่เราควรจะจำไว้
ไอ้ถ้ากูไม่เคยทำแบบนี้เลยอะ
อะไรนะ
คนนี้เย่
กูไม่เคยทำแบบนี้เลยอะ
โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการเอาพวกน้ำวางให้เรียบร้อยโอเคนี่วางไว้ตรงนี้โอเคมาชึบ
เดี๋ยวนะโอเค
เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราเตรียม
เดี๋ยวได้เหรอวะ 44แล้ว
เดี๋ยวเรา ได้อยู่เอาบูดน้ำทำไม
อะ
บูดน้ำทำไม
อะ so sorry
so sorry เฮียอะไรน้ำให้ไปแล้ว ไอ้ควาย
I don't know ว่าข้างล่างข้างล่างไม่รู้ว่ามันมีข้างล่างอยู่
โอ้ยควายโอ้
เอาเหรอ
sorry
shit you very stupid you know stupid man stupid
sorry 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 man
โอ้ไปหาน้ำก่อนไปหาน้ำก่อนไปหาน้ำพร้อมกาเวลเลยไปโอ้ very stupid no no
<laughs>
เนี่ยจะเป็นคนอินเดียแล้ว very stupid you know you very stupid but ตอนนี้ I fix it ไปก็ได้แล้วพี่เราต้องแบบพูดภาษาอังกฤษเว้ยมันถึงจะเราจะแบบคุยกับคนต่างชาติและค่าเงินจะพุ่งโอเคโอเคตอนนี้
โอเค thank you ไอ้ ค่าเงินจะพุ่ง
we in the nether yeah it's a pig boy it's a pig
โอ้เย่ It's a pig โอ้
Oh
โอ้โอ้ชิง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 
oh no โอ้
โอ้
ชิงชองช่วยชิง
โอ้ pig โหทุกคนคือดาบนี่มันแรงมากนะครับคือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแค่แบบแค่โอ้
ดะ
pig
Damage not to pig
yeah wait
Damage to me บุ้ม
<laughs> โอเคโอเค I'm sorry I'm sorry go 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 follow me follow me
ชิงชง ชิง ชิงชงชังหมา
โอเค follow me follow me
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จีนเฉยเลย
เชี่ยเชี่ยนี่ไม่ได้อะไรกับจีนเลยสัตว์
เฮ้ยเราวางน้ำในนรกไม่ได้เหรอวะ
วางน้ำไม่ลงไม่ได้โอเคโอเค I will go
To die
Oh no,
To die
we found stupid people, stupid, very stupid.
I will go to die
<laughs>
I will go to die
Oh, PI, you so stupid boy.
man เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยรอดเฉยเลยเหี้ยเฮ้ยรอดด้วยเหรอวะ
รอดอยู่รอดอยู่ลงมาลงมาลงมา
ไม่เห็นผมไม่
เฮ้ยเหี้ย
เห็น
โอเคโอเค
ผมไม่เห็นใครเลย
ตอนนี้เราต้องตอนนี้สิ่งที่เราต้องไปนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหา fortress นะฮะเดี๋ยวเราไปหา fortress ก่อนนะทุกคนนะ
เออ
โอเคโอเค ตอนนี้ we found base you know motherfucker ตมโอ้ I ไม่ได้แทง
แล้วแท่งเบสอะ
base <laughs> แทง base หายไปแล้ว โอ้ no
Where is my tank base?
โอ้ so stupid no doom โอ้แทง base โอ้ I think แทง base หายไปแล้วแทง base น่าจะบินไปแล้ว
โอเค
fly fly
I think you have some ปกติ please.
โอ้ no no, we don't use normal sword, we use a god sword.
โอ้ shit.
โอ้ไม่ได้กินทำพ่อมึงเหรอ
จริงเฉยช่างหมา
โอ้เป็นเจ็คโอเคทุกคนผมว่าฝั่งนี้นะครับน่าจะมี
โอ้
blaze อยู่นะฮะผมจะลองพยายามไปดูนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเฮ้ยโอ้ทางตัน is end
โอ้
of the road ไม่เออ
เอ้ย โดนแบนอะคำเนี้ยโดนแบนอะผมไว้ก่อนตัดด้วยนะ
เอ้า ตัดเองนะไอสัตว์
ตัดด้วยนะ คำนี้เซ็นเซอร์ด้วยนะโดนแบนนะ
มาพี่ไอ้มาพี่ไอ้มาพี่ไอ้มาไอ้เบนไปไหนเนี่ย
ขึ้นมาหมด
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นไปไหนนะไอ้สัตว์
Come on, come on.
ขึ้นมาดิ
เจ๊แก สุด USC player ว่ะกด shift ดิกด shift เออ
เออ
เอาเลยไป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 เลยตามมา
ไป
เบนไปเลยไปเลยเบนไปเลย
เฮ้ยอย่าชนดิ
เอออย่าชนดิเบนเอ้ย
ไอ้
<laughs> Go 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 เบน go โอเคตอนนี้แท่ง blaze มันระเบิดไปแล้วเราไม่มีที่ไปแล้วผมว่าต้องไปทางอื่นทางนู้นฮะผมว่าน่าจะมี blaze อยู่เฮ้ยพี่เรา
ดี
ใช้พลังใหม่ในการกำจัด blaze นะผมเชื่อผมว่า blaze เนี่ยมันต้องกำจัดได้ด้วยพลังใหม่
ดีนะไอ้ดาบส้นตีนนี่แม่งมาทำร้ายคนไปด้วย
โอ้ได้ยินเสียง blaze ได้ยินเสียง blaze เท่านี้ระเบิดแม่งเลย
โอ้ โอ
โอ้ทำลายคนด้วยมีคนตาย
้
No,
โอ้เบสตายไหม
I found dead people, dead people. Oh,
The people
he died, he died. ตายหาไปแล้ว อยู่ดีๆว่าดีโดนระเบิดตายไปแล้วแต่เอ้ยมึงมีอะไรด้วย
กูเห็นไอ้เหี้ยเบนขึ้นไปปุ๊บใช่ปะไอ้เหี้ยมันเดินถอยหลังเลยสัตว์ กูรู้เลยจิตใจมันจะทำอะไร
ไม่คือตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันจะตายมันฟาดคออ่ะ โอ้ยดูต่อแบบดีมาต่อแบบดีมา
เฮ้ย โชว์แบบช่ำอ่ะโชว์ช่ำทำถ้วยว่ะเฮ้ย เหี้ยมันจะตกใจ
ตึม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 โอ้ no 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 ทำไมมีไฟมาติดกูไฟยังไหนวะ
อ๋อนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมองข้างหลังนู่นเลยนู่น
ตึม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 อะไรเบ็ดอะไรเบ็ดอะไรเบ็ดอ๋ออ้าว
มองข้างหลัง ทำอะไร ทำอะไรกัน
เรากำลังเป็น pro player ฝึกเป็น pro player อยู่ฝึกเป็นดีมอยู่เนาะ
ขุดกันได้ทำกันได้ยังไงครับ
อ้าว โอเคผมโง่ผมยอมแพ้ละ
อ่ะนี่ไงดีมนี่ไงดีม
มาดิ
อ่ะเชิญท่านดีมเลยครับอ่ะขึ้นไปเลยครับข้างบนข้างหลังครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายแล้วคุณผมกำลัง
เชิญขึ้นไปเลยครับ กินอาหารเออ ไอ้ดาบอยู่ไหนเซฟดาบ
Oh yeah. Oh no, oh no, where
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตกไปตายอีกคืออะไรวะ
<laughs> is my sword? โอ้โอ้ตายหักกันหมดเลย
ทีพีมาหากู
โอ้โอ้อย่าเล่นกันโง่ๆสิไปฆ่ามัง ไปฆ่าเฮียนั่นแล้ว
กูไอ้นี่อยู่กูนี่อยู่กูวางไอ้นี่ให้แล้วเอา
ไปพี่ได้
ขึ้นมาเออ
ไปเพชรไปเราต้องรีบไปเราต้องไปทางนี้เขากล้วยตกกล้วยอยู่นี้เพชรอ้าว
มีข้างล่างมีอีกมีของอีกมีของอีกนี่ มึงโชว์เกมเหรอ โชว์เหรอโอ้มึงโชว์เกมเหรอ
ไอ้เหี้ยเรียกพระเจ้ากับพระเจ้าเอาดาวไปหน่อยพระเจ้าโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดิเอ็นกันแล้วนะฮะ
ผสมปรึกษาสักคำ
เฮ้ยดีนะกูวิ่งแอบก่อนแอบก่อน เนี่ยเดี๋ยวกูทีพีใหม่อีก
เอาไปเอาก็ได้เปิ้ลไปก็ได้เปิ้ลไป
ว้าว ไม่เชื่อ
กินได้ปะดองกินได้ปะดองรวยรวยรวยวันนี้พี่แจกทองเด้อโอ้โหนี่ทุกคน
ท่านไม่ให้ชุดโกสุดท้ายกูก็ตายอยู่ดีวะ
เอ้ยทุกคนคือมันสามารถนี่ได้ด้วยพี่เฟไอ้พี่ไอคือมันสามารถที่จะเราสามารถที่จะแบบว่าจัดการนี้ได้เลยจัดการแบบแค่กดขวาแถวไอ้ตัวหลอดเนี่ยมันก็จะระเบิดได้เลย
อ๋อหลอดนับเป็นไอ้นี่เหรอ monster ด้วยเหรอ
ไอ้ตัว ระเบิดอะตัวแท่งอะไรเนี่ย
ว้าว ไงกูช่วยทำลายไหม
อุ้ย
กูไม่ต้องแล้วล่ะ
เอาละโอ้ยมังกรโอ้มันบินไกลสูงมันบินสูงเกินอ่ะโอ้ยถ้าเกิดสูงเกินรู้สึกว่ามันจะไม่สามารถที่จะทำลายได้เว้ยถ้าสูงเกินนะ
บินไกลสูง
เดี๋ยวเราขึ้นไปสูงแบบเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมไม่ช่วยเยี่ยมไปไอ้เบ้ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วกูขึ้นไปกูก็ขุดไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าถ้ากูขึ้นไป
เฮ้ยขุดได้ดิ
ไม่มีที่ขุด กูไม่มีที่ขุด
เฮ้ยมันปาไฟโอ้ มาพี่ผมมาช่วยพี่แล้วล่ะเอาละพี่ไอเราจะไปจัดการต่อไปตรงจุดนั้นกันนะพี่นะพี่รู้เปล่าวิธีการที่เราจะไปจัดการมังกรวิธีลงมาปลอดภัยพี่ทำไง
อย่านะ เออใช่
โอเคเรียบร้อยพี่ผมลงมาแล้วปลอดภัยทีพีมาเลยพี่ทีพีมาเลย
เฮ้ย
เสียสละเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาเป็นหน้าที่ของลูก <laughs> ไอ้ยแมนบาย กูตายเลย
เสียสละเสียสละ เสียสละเพื่อให้ได้บางอย่างไงมึง
เย็ด
นี่ไง
ตามมาเลย
ไอสัตว์ผู้เสียสละไหมล่ะมึง ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
ไอ้เบนเราต้องมาผมว่าทุกคนเราต้องมานี่ก่อนนะมารวมกันปาปัวนิวกินีในการระเบิดนี่อีกรอบหนึ่ง
อุ้ย
มันกูก็เดินไกลสุด
ไอ้เบนบินอีกไอ้สัตว์
เฮียทำไมกูบินสุดเลยวะมึง
ไอ้เบนแม่งบินอีก
เฮ้ยมันได้ดาบไปแล้วไอ้เบนไป
เฮ้ยไอ้เบนมีดาบ
โอ้ยเฮียความอันตรายมาแล้วเอาล่ะไอ้เบนไหนลองใช้พลังอำนาจของมึงในการจัดการพวกกระจอกพวกนี้สิเบนมังกรมาแล้วเบนมังกรมาแล้วเบน
มันไม่ลงมาดูเอื้อ
กดเลยเบนกดเลยกดเลยเบนเบนเบน ง่ายโง่
ใช่ใช่กดเลยเบนถูกต้อง
กดเลยเบนกดเลยเบนกดเลยเบนเบนไปกดเบน
กดเร็วกดเร็ว กดอีกกดอีก
เบนแล้วเบนเบนกดนี้กดนี้
กดเร็วกดเร็วกดเร็ว เออเนี่ย
เฮ้ยมันไปลงมาเลยไปลงมาเลยไปลงมาแล้ว เสียสละ เร็ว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 เสียสละไม่งั้นชัยชนะไม่เกิดต้องมีคนเสียสละเดี๋ยวผมจะเสียสละเอง อ้าว อ้าว โลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยม
นี่ไงเหลี่ยม เหลี่ยมซิก
ไอ้สัตว์ เล่นอะไรกันพี่ระเบิดมาเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูจบเกมด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะโดนระเบิดกูจบเกม
เกมยังไม่จบเลยระเบิดก่อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าเราลองดาบนี้กับอันสุดท้ายดีกว่ามานี่มาอันสุดท้ายนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้เว้ยมาโอเคเราจะลองกับนี่ดูเรทคือ
เฮ้ยมากันแล้วว่ะ
ดาบนี้มันพี่ดาบนี้มันเหมือนดาบสองคมนะอย่าเพิ่งกดใช้นะต้องกดใช้ที่อยู่ใกล้ๆกับไอ้ที่โจรป่าที่โจรป่านี่โจรป่าอย่ากดโดนชาวบ้านนะอย่ากดโดนชาวบ้านนะ
ครับ อะไรนะ
อย่ากดโดนชาวบ้านนะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ไม่งั้นชาวบ้านจะแพ้เอ้ยมาไล่ยิงชาวบ้านแล้วพี่มาไล่ยิงชาวบ้านแล้ว
ไม่เอออีกตัวอยู่ไหนอะ
นี่ไงสองตัวอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหแล้ว ต้องห้ามหันหน้าเรียบร้อยชาวบ้านไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ชาวบ้านตายไปคนเฮ้ยขอยืมดาบหน่อยขอยืมดาบหน่อยเดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเองนี่วางตรงนี้ตรงนี้วางใส่กล่องดูคนใช้ดาบที่แท้จริงอะทุกคนดูไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้ดาบที่แท้จริง
ได้เลย
อยู่ไหนวะไหนเอ้ยเจอแล้วเลยตัวนี้เยอะเลยเยอะเลยน้องเสือ ว้าวพี่ไอ้ผมจะปกป้องหมู่บ้านกลางหมู่บ้านนะพี่
ได้เลยเดี๋ยวกูปกป้องในหมู่บ้านให้ อะไรวะ อะไรวะ
พี่
โอ้ไม่นะ
การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
สรุปมึงจะปกป้องหรือมึงจะยังไง บอกกูที
ปกป้อง
เอ้ยแมนชั่นนะแมนชั่นนะยังไม่รอแมนชั่น
เราไปแมนชั่นดิแมนชั่นดิ10,000 บล็อกอะ มา
เอออุ้ย
โอเคเราจะลองที่แมนชั่นกันนะฮะ
แม่แมนชั่น
ไอ้เหี้ยสามเลยสวยๆแม่งบึ้มหมดเลย
10,000 บล็อกเหรอ
ถามแมนชั่น
16,000 บล็อก แม่เจ้า
ปกติปกติ
แล้วที่นี่มันมีอะไรบ้างอะ
เสีย มีแค่พวกนี้แหละมันมาเอาโทเทมกับไอ้พวกไอ้
โทเทม
มากสุดก็มีแค่โทเทมใช่ไหม
ใช่กับโจรโลกถือขวานไล่จับ
อ๋อไอเบนซ์น่ะเหรอ
นั่นกันโลกจิตโอเคครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราได้จัดการแมนชั่นนะครับแมนชั่นตอนนี้เป็นไงบ้างนะฮะมาดูกันข้างนอกดีกว่าก็ดูดีนะ
โลก ไอเบนซ์ไอเบนซ์เขาโชว์ช่ำอีกแล้วว่ะหมด
ทำไมเขาโชว์อะไร
เขาโชว์ช่ำโดยการต่อบล็อกแล้วเขาไม่เดินแบบ เขาไม่เดินปกติครับ
ไม่ได้เป็นผมมันก็โปก
นี่เขาเดินบนพรมเขาเดินบล็อกที่เขาต่อเอง
ทุกคนก็คลิปนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับไม่มีอะไรละบายก็ดาบเทพก็มีประมาณนี้นะฮะไปลาก่อนไร้สาระ
ครับผม เฮ้ย โอเค
พอนอน